วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามาชมไอเดียการทำฝ้ารอบนอก โดยเราจะใช้ไม้เทียมไม้ระแนงลายเสี้ยนนั่นเองครับ เพราะว่าจะให้ความสวยงามและความเหมือนจริงกับไม้เทียมมากๆครับ จะเป็นอย่างไรวันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ โดยก่อนที่เราจะนำไปติดตั้ง เราจะทำการทาสีตั้งแต่ด้านล่างครับ เพราะว่าพื้นแผ่นที่เขาให้มาจะเป็นสีขาวนั่นเองครับ เราจะทำการทาสีลงไปก่อน2รอบ เราจะทำการทาสีทั้งแผ่นฝ้าและไม้มอบนั่นเองครับ สาเหตุที่เราทาสีก่อนก็เพื่อว่าเราจะได้ไม่เสียเวลามาเก็บขอบด้านข้างของการทำฝ้าและผนังนั่นเองครับ เมื่อเราทำการทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลักษณะก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยครับ โดยแผ่นที่เรานำมาใช้จะมีความหนา 6 มิล และจะมีการชักร่องระหว่างกลาง และมีลายเสี้ยนคล้ายกับไม้นั่นเองครับ ความกว้างของแผ่นจะอยู่ที่ 120 เซนคูณ 240 เซนติเมตรครับ น็อตที่เรามาใช้ก็จะเป็นน็อตแบบฝังหัวนะครับ ต่างจากสกรูดำที่ไม่มีขอบแบบฝังหัวลงในแผ่นครับ เวลาเรายิงแผ่นน็อตก็จะจมลงไปครับ จะไม่นูนขึ้นเหมือนน็อตที่ไม่มีที่คว้านหัวครับ เวลาเรายิงแผ่นเราจะยิงตรงกลางที่ชักร่องครับ เพื่อว่ามองแนวระนาบเราจะได้ไม่เห็นหัวน็อตนั่นเองครับ และนี่ก็คือข้อต่อของแผ่นครับ แทบจะมองไม่ออกเลยใช่ไหมครับ และนี่ก็คือร่องของแผ่นครับ สวยงามและคล้ายกับไม้จริงมากๆครับ ส่วนฝ้าแผ่นเรียบ นานๆไปก็จะมีรอยแตกร้าวที่ตรงข้อต่อของแผ่น หรือบางทีช่างก็ไม่ได้ปูให้เราด้วยซ้ำส่วนประกอบของโครงที่เรานำมาใช้จะมีฉากด้านข้าง แล้วก็จะมีตัวเมนแนวตั้ง และใส่กิ๊บล็อก ตัวซีไลน์แนวนอน และต้องยิงน็อตเสริมซีไลน์แนวตั้งและแนวนอนให้ยึดติดกัน และต้องมีตัวห้อยรับน้ำหนักจะเป็นฉากหรือว่าซีไลน์ให้ยึดติดกับตัวแปรและโครงหลังคา เท่านี้เราก็จะได้โครงฝ้าที่แข็งแรงครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยครับ ส่วนสีขาวหัวน็อตหรือว่ารอยจุดเล็กๆน้อยๆเราก็จะทำการเก็บสีทีหลังครับ หากชอบฝากกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพามาทำฝ้ายิปซัมภายในบ้านฝากกดติดตามด้วยนะครับ